อ้าวฝน มาหาพี่ถึงคอนโดมีอะไรหรือเปล่า
แม่เป็นมะเร็งเต้านม ต้องผ่าตัดค่ารักษาก็ประมาณ170,000ค่ะ
พี่ก็มีอยู่แค่นี้ว่ะ
จูน
มีอะไรหรอ
ฉันมีเรื่องจะบอก
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าที่รัก
เมื่อกี้ฉันมีอาการแปลกๆ ฉันเลยไปตรวจในห้องน้ำ
จริงเหรอกวาง ผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วเหรอ ผมดีใจที่สุดเลยกวาง
จากนี้ไปอ่ะ เราก็ต้องช่วยกันประหยัดเงินนะ
ได้เลยครับ
เก็บเงินไว้เพื่อลูกของเราเนี่ย ใครมา
เดี๋ยวผมไปเปิดเอง อ้าวฝน มาหาพี่ถึงคอนโดมีอะไรหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่จูน คือ แม่ไม่สบายนะคะ แล้ว พ่อกำลังจะพาแม่ไปโรงพยาบาล ตอนนี้อะเงินเรามีไม่พอ พ่อก็เลยให้หนูมายืมพี่ก่อนนะคะ
แล้วทำไมแกไม่โทรมาก่อนนะ
โทรศัพท์หนูเสียค่ะพี่
พี่ก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยดิ แล้วพี่ชนอ่ะพี่ชนว่าไงบ้าง
เมียพี่ชนเขาไม่ให้ยืมค่ะพี่ เพราะว่าต้องเอาเงินนั้นน่ะไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูก
เราก็มีกันอยู่3 คนพี่น้องนะ พี่ก็นึกว่าพี่ชนจะช่วยได้ พี่ก็มีอยู่แค่นี้ว่ะ พี่ช่วยแกได้แค่นี้นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่จูน
กลับดีๆนะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ฝนหยุดก่อน ค่ารักษาแม่เท่าไหร่
แม่เป็นมะเร็งเต้านม ต้องผ่าตัด ค่ารักษาก็ประมาณ170,000ค่ะ
เดี๋ยวพี่ออกเอง
แล้วพี่กวางเขาจะไม่ว่าเหรอคะ
กวาง คุณไม่พอใจใช่ไหมที่ผมให้เงินรักษาแม่ไปอ่ะ ผมขอโทษนะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่พอใจ น้องมาขอเงินไปรักษาแม่ คุณควักให้2,000คุณคิดอะไรอยู่
ผมขอโทษ
เงิน2,000คุณคิดว่ามันจะพอกับค่ารักษาพยาบาลแม่คุณหรอ เงินตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะเก็บไว้ทำไม เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็น ทำไมคุณมาให้น้องไปพอๆกับค่ารักษาพยาบาลแม่คุณล่ะ คุณเป็นลูกภาษาอะไร
เอ้า นี่ผมก็นึกว่าคุณไม่พอใจที่ผมให้เงินน้องไปซะอีก
ฉันไม่พอใจที่คุณให้เงินน้องไปแค่2,000ต่างหากล่ะ
ผมจะให้เยอะ ผมก็เกรงใจคุณไง
จะเกรงใจทำไม แม่คุณเลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กจนโตส่งเสียให้คุณได้เรียนจนได้ดิบได้ดีมีครอบครัวเป็นของตัวเองเนี่ย แม่คุณต้องลำบากขนาดไหน ตอนที่คุณไม่สบายอ่ะ แม่คุณต้องดูแลคุณอย่างเต็มที่ แต่พอตอนเนี้ยแม่คุณไม่สบายอ่ะ คุณเลี้ยงดูท่าน คุณดูแลท่านได้แค่เนี้ย แล้วเราจะไปสอนลูกเราให้กตัญญูได้ยังไงล่ะ
เออ
รู้ไหม คุณมีแม่คนเดียว
พอแล้วครับ พอแล้วครับที่รัก ผมสำนึกผิดไม่ทันแล้ว
ไปเยี่ยมแม่คุณกัน
ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณอ่ะเป็นห่วงครอบครัวผมมากขนาดเนี้ย
ก็เรารักลูกชายเขาอะเราก็ต้องรักครอบครัวเขาด้วยหรือเปล่าล่ะ
พี่กวาง หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ขอบคุณทำไม เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนี่นา ไปดูแลแม่กัน ขี้เบื่อจริง